ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองเสียมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็มีงัวมาฝากครับพี่น้องครับ ครับไปเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับครับผมครับครับ ครับผมครับสวัสดีปีใหม่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เปิดราคางัวแม่ลูกครับพี่น้อง ลูกสาวยางงามเลยครับหนาปึ๊กครับพี่น้องเลยครับใส่เครื่องดำหูดำครับเบือเรื่องน้ำแต้มลางย้อนอ่อนต้นดีดี รอสะดือรอพ่วงนมเลยครับเบิ่งเลยครับ หกเจ็ดเดือนครับเบิ่งแล้วก็จะได้ ความสูงก็จะได้เป็นเมตรหรอกครับ เบิ่งเลยครับงามๆครับพี่น้อง คอขาดำเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เด้อครับลดราคาพี่น้องหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับแม่ลูกเด้อครับ ครับเบิ่งเลยครับงามๆครับ ให้เจ้าถามแยกอยู่ผมไม่อยากแยกครับบ่แล้วให้มันไปน้ำกันรถให้มันจบครับ เบิ่งเลยครับโทรหาหลายอยู่ครับ หนองคายบึงกาฬครับไปบ่ได้ครับค่าเมาครับ ค่าจับแก้วอยู่ครับ <laughs> ขอใกล้ๆบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ส่งให้เลยครับนี่ งัวถึกตัวละแปดพันหนึ่งโอ้ยเบิ่งเนี่ยครับพี่น้องเอายาวไปเลี้ยงเนี่ยครับ ลูกกับแม่ทำกัน ลูกแม่ลูกตัวที่สามแล้วครับ ถือว่าบ่แก่หรอกครับพี่น้อง อยู่กับผู้เฮาเลี้ยงครับเลี้ยงดีๆมีหญ้าหลายเป็นตัวไม้ครับแม่ก็บ่รู้ว่าทับบ่ทับเด้อครับ บ่มีข้อมูลมันก็โฟนอ้างลางดีอยู่เด้ล่ะครับก็ถือว่าบ่จ้อยบ่ได้คือสิเป็นเหลี่ยมๆคือสิลักทับมาแล้วเฮาก็บ่ฮู้ครับ นั่นล่ะ ให้พี่น้องไว้รุ่นเอา ครับ ความสูงร้อยสามสิบบวกไปหาร้อยสามสิบห้าด้วยครับ รับประกันแข้งขาขาทกขาถอนครับเดือนหนึ่งครับ ครับ ครับเบิ่งเลยครับหางก็ถือว่า เลยก็เข้าแน่ครับว่าเขินไปไหนดอกครับขนหางมันหลุดครับ ของล้วนน้ำล้วนหยังไปก็ธรรมดาครับพี่น้องมาละ ถือว่าบ่น่าเกลียดดอก ขอบตาดำหูดำด้วยครับหัวเท่าบนนี่มันให้ลูกดีเต้านมดีดีครับ เต้านมซีบ่มีติงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเลยครับ หัวอังสีมันให้ลูกดีครับ เขากลมกลมเนี่ย ลูกสาวนะครับกกหางใหญ่ครับ หาง ยังดำปื้อๆครับ นั่นแหละครับ แล่นไปอยู่น้ำมุมตัวครับผมก็เอาขึ้นมารอหน้าคอก ครับเอามา เขามูเลี้ยวแถวๆนี้ครับงัวหน่อยนี่ มันบ่เสียกล็อกข้อไว้หรือว่าย่ามาขึ้นรถหรอครับแล่นอ่อนทงอยู่เลย ยากครับไม่มีผู้ได้รับซอย นี่ สนใจก็ทักมาโทรมาพี่น้องใกล้ๆเอาใกล้ๆครับ พอมันเป็นเทศกาลก็ว่าอยากแล่นไกลมาได้มันอันตราย คนเมามันหลายโพดครับ ไปตะพื้ตะเพื่อดิเมามากครับ แล่นสาดหน้าสาดหลัง ครับอันตรายโพดครับ นั่นแหละ พิจารณาเบิ่งครับตัดสินใจก่อนตัดสินใจครับ ผมว่ามันสองตัวสองหัวใจอยู่นะเพื่อเพื่อซื้อสองรุ่นสามครับพี่น้องเด้อ งัวแบบนี้มันปีละลูกครับ เราก็บ่แม่นงัวน้อยเด้ครับเป็นงัวไทยกลางเขาอยู่กลางเลยล่ะเบอร์กลางเลยล่ะนี่ครับ สามสิบสามสิบห้าสี่สิบนี่ครับกลาง เลี้ยงง่ายกินง่าย ปล่อยน้ำทงน้ำตาหลดสำบายฝุ่นมื้อหนึ่ง ไปพุ่นแล้ว สำบายพอดี ครับ ลูกสาวไหมครับ ลูกสาวเลี้ยงกินแล้วใส่เรือน้ำนมมันดีครับพี่น้อง คุ้มครับ ครับ หูดำหูบดครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิป ช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับ เบิ่งเล่นไปเพื่อความบันเทิงครับอ่านมากะจังโทรหาครับ สบายสบายครับ นั่นแหละ นี่ตัวใดกระทายไปสำนั่นแหละครับนี่ตัวหนึ่งกระทายตัวหนึ่ง ไม่เคยมีงัวหลายน้ำเขาหรอกครับ พอเฮ็ดเองส่งเองครับ ครับนั่นแหละ สบายโพดครับ ขออวยพรปีใหม่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย ขอให้พี่น้อง ลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนเด้อครับ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่า ไข้อย่าจนอย่าเจ็บ ครับให้ลำลำเรื่อยๆเงินทองไหลมาเทมา ครับ ขอสวัสดีปีใหม่ครับผม ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ